สรุปชัดแล้วนะคะ งดจัดการแข่งขันแมตช์พิเศษที่แฟนๆวอลเลย์บอลรอคอย มาฟังรายละเอียดกันว่าเป็นเพราะอะไรเกิดเหตุการณ์อย่างไร ถึงงดจัดแมตช์พิเศษนี้ณเวลานี้นะคะ ทัพนักตบของนานาชาติเนี่ยที่ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมรวมไปถึงการเข้าไปซ้อมสลับคิวตารางกันนะว่า แต่ละทีมเนี่ยจะได้เข้าไปซ้อมในสนามจริงที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยช่วงเวลาไหนนะเวลานี้ก็เริ่มทยอยทยอยกันไปคุ้นเคยคุ้นชินกับสภาพสนามสภาพแสงสีเสียงแล้วนะคะทุกคนก่อนหน้านี้ค่ะทางนายกสมาคมนะคะทั้งสมาคมนี่แหละได้ประชุมกันว่าเออเราอยากจัดแมตช์พิเศษนะที่การแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยมันมีโอกาสน้อยนะที่ประเทศไทยของเราจะได้รับหน้าที่การเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆระดับโลกแบบนี้สักทัวร์นาเมนต์หนึ่งอ่ะและปีนี้ก็หวนกลับมาจัดทัวร์นาเมนต์ใน VNL Volleyball Nation League รอบ final การจัดรอบ final นี่มันยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าการจัดการแข่งขันในรอบสนามอีกนะคะทุกคนในปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะประเทศไทยรับเจ้าภาพหน้าที่การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในสนามที่สามคือสนามเดียวเท่านั้นแต่พอมาปีนี้จัดรอบ final แปด ทีมสุดท้ายเลยถือว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะนายกก็เหมือนแบบว่าเออเราจัดที่สนามไทยแล้วเราควรจะมีแมตช์พิเศษให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยได้ดูกันแบบหนำใจมากกว่าหนึ่งแมตช์เพราะสาวไทยอ่ะจะแข่งแบบน็อกเอาท์นะคะรอบแปดทีมสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเนี้ยทุกทีมจะแข่งแบบน็อกเอาท์ทีมไหนแพ้ก็ออกเลยนะคะเอาทีมที่ชนะเท่านั้นเข้าไปแข่งในรอบสี่ทีมสุดท้ายไปสู่ในรอบสองทีมสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศไปเรื่อยๆดังนั้นสาวไทยเนี่ยแข่งเจอกับบราซิลแฟนๆรู้แล้วนะแข่งเจอกับบราซิลดังนั้นเหมือนเราก็ดูว่าเราอันดับที่แปดเจอกับอันดับที่หนึ่งมันหนักมากๆโอกาสที่ชนะเนี่ยมันก็มีแต่ว่ามันก็ถือว่าเราแข่งขันกับทีมที่ใหญ่มากๆทั้งอันดับโลกและอันดับในตารางแบบนี้นะคะ นายกก็เลยแบบเออจัดแมตช์พิเศษดีไหมเพื่อให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยได้ชื่นชมได้คุ้นเคยกับการเป็นเจ้าภาพเพราะว่าทางวอลเลย์บอลเวิลด์ก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่ดีมาโดยตลอดนะคะในการแข่งขันที่พวกเขาให้เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยรวมถึงวอลเลย์บอลเวิลด์ได้บอกว่ามารยาทของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยอ่ะค่อนข้างที่จะดีมากเพราะว่าการแข่งขันของสนามแต่ละทีมเนี่ยแต่ละคู่การแข่งขันเนี่ย แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเข้าชมทั้งสนามคือเต็มสนามเลยไม่ใช่แฟนๆวอลเลย์บอลจะมาดูแค่แมตช์ของไทยไม่ใช่นะแฟนไทยนี่ดูครบทุกแมตช์นะคะดูครบทุกคู่เต็มสนามทุกคู่ตั๋วหมดทุกคู่ เออนี่เป็นสิ่งที่อยากจัดแต่สุดท้ายค่ะนายกได้ คุยกับวอลเลย์บอลเวิลด์และมีข้อสรุปแน่ชัดแล้วนะคะคือข้อสรุปเนี้ยมันคือว่าไทยอยากจัดแมตช์พิเศษนะแมตช์พิเศษที่ไทยอยากจะจัดอะคืออยากจัดกับทีมที่ตกรอบตกรอบแบบตกรอบที่เราจะแข่งกันในรอบ final เนี่ยอะสมมุติแบบทีมไหนตกรอบสมมุติจีนกับญี่ปุ่นอะสมมุติญี่ปุ่นตกรอบเราก็จะมาจัดแมตช์พิเศษกับญี่ปุ่นได้ไหมในอีกแบบหนึ่งวันข้างหน้าก่อนที่จะเริ่มแมตช์ชิงชนะเลิศอะไรแบบเนี้ยกรณีที่ทีมนั้นๆไม่ผ่านก็นั่นแหละค่ะจะได้มาจัดแมตช์พิเศษกันดีไหมดูแล้วเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าโอ้โหมีแต่ระดับโลกเน้นๆที่เข้ามาในประเทศไทยในการแข่งขันรอบแปดทีมแต่วอลเลย์บอลเวิลด์ให้ความคิดเห็นต้องบอกว่าไม่ได้ให้ความคิดเห็นแหละเขาเหมือนประมาณว่า ก็บอกเลยว่ามันไม่สามารถทำได้นะคือมันไม่ได้เพราะว่า ทุกทีมเนี่ย ได้ไปโอลิมปิกนะ เจ็ดทีมที่มาแข่งขันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบ final ที่ประเทศไทยเนี่ย เขาได้ไปโอลิมปิกทุกทีมนะคะ มีแต่ประเทศเจ้าภาพคือประเทศไทยของเราเนี่ยแหละที่ไม่ได้ไปโอลิมปิก วอลเลย์บอลเวิลด์มองไปถึงปัญหาทางด้านเทคนิคปัญหาทางด้านแท็กติกของแต่ละทีมต่างๆด้วยมันมีผลมากๆเลยที่เฮ้ยคือทุกทีมเนี่ยตอนนี้เอาเอาตรงๆนะก็ต้องเก็บเทคนิคเก็บกลยุทธ์ต่างๆของตัวเองเนี่ยในการไปแข่งโอลิมปิกแล้วอะคือเอาตรงๆการแข่งขันรอบ final แปดทีมเนี่ยพวกเขาก็ใส่เต็มที่แหละก็ยังไงก็ไม่ยอมเสียคะแนนแต่มันก็จะต้องมีจุดที่พวกเขาเก็บกันไว้บ้างนึกออกไหมแล้ววอลเลย์บอลเวิลด์ก็ให้ความคิดเห็นอีกว่าแต่ละทีมอะเหนื่อยนะเหนื่อยจากการแข่งขันมาตลอดทั้งสามสนามนะที่เขาไปตะลุยกันในรอบแรกเนี่ยเหมือนไทยอะไปตะลุยกันตั้งแต่สนาม บราซิลสนามมาเก๊าสนามฮ่องกงแล้วค่อยกลับมาที่ไทยทุกทีมก็ไปลุยกันสามสนามเหมือนกัน นักกีฬาเหนื่อยนะวอลเลย์บอลเวิลด์บอกเหนื่อยจากการแข่งขันทุกทีมเนี่ยอยากกลับประเทศของตนเองมากๆแล้วพอจบรอบ final พวกเขาอยากกลับประเทศมากๆวอลเลย์บอลเวิลด์บอกแบบนี้ส่วนหนึ่งคือพวกเขาอยากกลับไปซ้อมต่อเพื่อไปแข่งโอลิมปิก อีกส่วนหนึ่งคือพวกเขาอยากไปพักผ่อนที่ประเทศตนเองมากๆแล้ววอลเลย์บอลเวิลด์ให้ ข้อคิดเห็นให้ให้เรียกได้ว่าให้ข้อบังคับแบบนี้เลยละกันว่า มันเหนื่อยนะคุณจะจัดแมตช์พิเศษหรอทุกทีมอยากกลับประเทศแล้วทุกทีมเหนื่อยจากสามสนามแล้วจะให้เหมือนไทยนี่แหละวอลเลย์บอลเวิลด์ก็มองว่าสาวไทยก็เหนื่อยนะคุณจะให้นักกีฬาเนี่ย แข่งกับกันเองอีกหรอและเจ็ดทีมที่มาเนี่ยเข้าโอลิมปิกหมดแล้วนะทั้งเจ็ดทีมจะต้องรีบกลับไปซ้อมเพื่อแข่งขันโอลิมปิกในปลายเดือนกรกฎานี้โอลิมปิกเกมจะเริ่มจัดการแข่งขันปลายเดือนกรกฎานี้นะคะทุกคนอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนเท่านั้นคิดดูมันอีกประมาณแบบหนึ่งเดือนอะหนึ่งเดือนนิดๆหนึ่งเดือนกว่าอะไรประมาณเนี้ยคิดดูดิดังนั้นอะวอลเลย์บอลบอลก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้นะฉันไม่ให้คุณจัดนะคุณจะจัดแมตช์พิเศษไม่ได้นะเพราะว่าทุกทีมมันก็ได้ไปโอลิมปิกเหมือนกันคือ วอลเลย์บอลจะมองว่าเออสาวไทยเนี่ยก็ไม่ได้โอลิมปิกก็มีมีโอกาสได้พักมากกว่าทีมอื่นๆแต่ทีมอื่นๆเขาได้ไปโอลิมปิกเขาต้องไปซ้อมต่อแล้วเขาอยากกลับประเทศมากๆนี่แหละค่ะทุกคนก็แมตช์พิเศษถูกงดเลย ถูกงดไปในบทสรุปของวันนี้วันอังคารที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดประชุมกันเสร็จเรียบร้อยข้อสรุปชัดเจนงดแมตช์พิเศษเพราะนักกีฬาอยากกลับบ้านมากๆเพราะนักกีฬาต้องไปซ้อมต่อไปลุยโอลิมปิกค่ะที่จริงก็นั่นแหละค่ะแปดทีมสุดท้ายอยากให้ทั้งแปดทีมสุดท้ายที่แข่งได้ไปโอลิมปิกหมดเลยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะสาวไทยลุยต่อในอีกสี่ปีข้างหน้านะคะก็เป็นข่าวเด่นข่าวด่วนประเด็นร้อนที่รีบมาบอกแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะก็นั่นแหละค่ะวอลเลย์บอลเวิลด์ไม่ให้จัดนะคะงดแมตช์พิเศษถึงแม้ว่าสมาคมจะมี ความคิดที่อยากจัดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะแต่สุดท้ายข้อสรุปมันคือข้อสรุปเพราะว่านายกกล่าวว่าเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจในบทสุดท้ายนะคะวอลเลย์บอลเวิลด์สหพันธ์นานาชาติตัดสินใจเป็นตัวสุดท้ายอะยังไงก็ต้องเอาตามเขาอ่ะใครอยากสนับสนุนช่องของแอดนะคะสามารถไปซื้อเสื้อกีฬาที่แอดออกแบบเองผลิตเองทำทุกอย่างเองทุกขั้นตอนนะคะทุกคนได้ที่ช่องทางที่แอดแปะภาพไว้ตอนนี้เลยนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะอย่าลืมใส่ไปเชียร์วอลเลย์บอลด้วยกันคิดเห็นอย่างไรบ้างถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ final จะเริ่มจากการแข่งขันวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้แล้วนะทุกคนใครไปดูรอเจอกันด้วยนะคะมาเมเล่าสู่กันฟังหน่อยไม่ได้จัดแมตช์พิเศษแล้วนะ